ความลับของมังคุดชอบกินมังคุดแบบลูกใหญ่หรือลูกเล็กคะ มังคุด mangosteen หรือ Garcinia mangostana ค่ะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์เขา เวลาที่เราจะกินมังคุดเนี่ย เพื่อนๆเลือกแบบไหนคะ ลูกใหญ่หรือว่าลูกเล็ก ถ้าเลือกลูกใหญ่อะข้างในก็จะเม็ดใหญ่นะ มันจะมีเม็ดที่แบบสามารถ แพร่พันธุ์ได้ต่อเป็นเม็ดใหญ่ๆ แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆแบบเนี้ย เมล็ดข้างในก็จะเล็ก ก็เคี้ยวง่าย กินง่ายนะคะ วันนี้จะให้มาสังเกต บางอย่างของมังคุดว่าข้างในมังคุดเนี่ยมันมีความลับอยู่ มังคุดเป็นผลไม้ที่เวลาแกะแล้วข้างในอ่ะ จะมีเนื้อที่เป็นกลีบๆสีขาวนุ่มๆถูกไหมคะ จำนวนกลีบที่อยู่ในเนื้อมังคุดน่ะเราสามารถดูได้จากมังคุดเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ มังคุดลูกนี้ข้างในเนี่ยตรงเนี้ยนับนะคะ ตรงเนี้ยมีทั้งหมด6กลีบ มันมาจากดอกนะคะ เริ่มต้นมาจากดอกก่อนจะมาเป็นผล เพราะฉะนั้นเราสามารถทำนายจำนวนของกลีบที่อยู่ในผลนี้ได้จากแฉกที่เห็นตรงก้นตรงนี้นะคะ หรือว่าตัวนี้ เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะ 6 ใช่ป่ะ อันนี้มีเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 นะ เพราะฉะนั้น 2 อันเนี้ยก็จะมีจำนวนกลีบไม่เท่ากัน มาลองแกะดู อันนี้ 6 นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น 6 นะคะ เวลาแกะมังคุดเพื่อนๆแกะยังไง ก็แกะแบบนี้ บีบตรงก้น นะคะ บีบตรงก้น แล้วก็แกะออก เมื่อกี้นับไปเท่าไหร่ 6 ใช่ปะ นี่ แกะแล้ว เนื้อข้างใน สีขาว แต่ตรงเนื้อเปลือกสีแดงนุ่มๆเนี่ย ตรงนี้มีสารอาหารดีมากนะ นี่แล้วก็นี่ เอา ติดเปลือกไป 1 2 3 4 5 6 ครบ แกะแล้วทำอะไรก็กินดิ เม็ดเคี้ยวได้นะทุกคน ไม่ต้องคายก็ได้ มันก็จะมันๆ ถ้าแกะชิ้นนี้แล้วติดเปลือกนิดนึง กินได้นะคะ ได้สาร Xanthone สารที่ต้านการอักเสบ ลดการปวดบวมแดงร้อน และสารที่อยู่ในเปลือก ของมังคุดเนี่ย มันช่วยยับยั้งการปวดบวมแดงร้อน ยับยั้งการอักเสบได้นะคะ